สวัสดีครับ คลิปนี้พามาลงท่งไฮ่ท่งนาครับ มีเรื่อยๆ อยู่ครับ สำหรับข้าวเริ่มแก่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่งหนึ่งครับ มาครับ ติดตามเบิ่งนำกันครับ ไปครับ รถเกี่ยวข้าวนำหน้าไปแล้วครับ ฝั่งนี้ก็เกี่ยวไปแล้วครับ เกี่ยวไปแล้วแถวหนึ่ง เหลืออีกแถวหนึ่งครับ เฮากำลังสิลงไปเกี่ยวแถวนี้แหละครับ นี่ครับ เป็นแถวครับ แถวยาว มาฮอดกะบ่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ ลุยเลยครับ เกี่ยวเลาะมาแล้วครับ รอบแรกครับนี่ ข้าวล้มจะเกี่ยวยากจักหน่อยครับ เพราะว่าไอ้ต้นข้าวสิไปพันแกนหมุนครับ แกนหมุนๆ นี่ครับ ต้นข้าวสิเข้าไปพันครับ ต้องรอให้ต้นข้าวหลุดครับ จึงเกี่ยวต่อได้ เก็บรายละเอียดดีขนาดเลยครับ เกี่ยวจากรอบนอกเข้าไปครับ เกี่ยวจากขอบ ฝนก็ตกครับเมื่อคืนนี้ เช้ามาก็ต้องเกี่ยวครับ เพราะว่าข้าวเริ่มแก่แล้ว เก็บรอบนอกเข้าไปเรื่อยๆ ครับ ย่างมาเบิ่งอีกข้างหนึ่งครับ มาเบิ่งใกล้ๆ นำกันครับ นี่ครับ เบิ่งได้เพลินๆ เลยครับ หม่องใดสิเลี้ยวรถก็สิเกี่ยวเป็นสามเหลี่ยมไว้ครับ เฮ็ดเป็นสามเหลี่ยมกว้างๆไว้ครับ ไว้สำหรับเลี้ยวรถครับ นะครับ เก็บหม่องนี้แล้วก็มีหม่องเลี้ยวครับบัดนี้ นะครับเลี้ยวได้แล้วครับ ตรงไปครับบัดนี้ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ นาไฮ่น้อยก็เลี้ยวดุหน่อยจักหน่อยครับ แต่ก็บ่ใช่ปัญหาครับ รถคันนี้คล่องตัวครับเลี้ยวง่าย ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ ทางตรงนี้ เกี่ยวไวเลยแหละครับ นี่ครับ อีกรอบหนึ่งก็เบิดแล้วครับนี่ แป๊บเดียวครับ ถ้าเกิดทางตรงแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วครับนี่ เก็บเกลี้ยงเลยครับ เรียบร้อยครับเครื่องกลาง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ